ไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษม Head of Research and Content สายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากหลักทรัพย์พายค่ะ สวัสดีค่ะพี่วีค่ะ
พี่วีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วาเลนไทน์ครับหุ้นไทยก็แดงรับวาเลนไทน์ลงไป10กว่าจุดแล้วฮะมองยังไงบ้างพี่วี
ครับ จริงๆดอกกุหลาบเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้มีเฉพาะสีแดงแล้วนะ
เนาะ ต้องทำกุหลาบสีเขียวมาบ้างนะ
เนอะมันน่าจะหาดอกกุหลาบสีอื่นบ้างแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าเรื่องของเงินเฟ้อ แล้วก็ดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีผลกับเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยของทั่วโลกด้วยนะครับการที่ดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังลงได้ยากมันก็ไปดึงให้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ทำให้สินทรัพย์ ที่ไม่ใช่สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวลดลงแทบทั้งหมดเลยสังเกตเห็นไหมครับเมื่อวานนี้ทองคำ บิตคอยน์นะครับหุ้น ตราสารหนี้ครับปรับราคาลงมาทุกตัวเลยยกเว้นน้ำมันมันมีกรณีพิเศษอยู่นะมันก็แสดงให้เห็นว่ามันมีผลจริงๆแหละนะครับแต่ว่า
อืม
ก็อยากจะให้ใจเย็นๆ เพราะว่าคือเราต้องมองนิดนึงก่อนว่ายังไงเนี่ยดอกเบี้ยหรือว่าเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าดูตัวเลขจริงๆอ่ะมันลดลงเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วนะ
ครับ
ฮะ แต่มันแค่สูงกว่าที่คาดเท่านั้นเองมันแนวโน้มของเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกายังอยู่แนวโน้มขาลงอยู่นะครับแต่ว่า แน่นอนมันอาจจะลงไม่ได้เร็วอย่างที่หลายๆคนคาดตลาดก็เลยมีการตอบสนองจากปัจจัยเดิมที่เคยรับเอาไว้เราคงต้องเผชิญกับเรื่องของเงินเฟ้อที่ยังลงได้ยากเนี่ยไปอีกสักพักหนึ่งดังนั้นช่วงนี้ตลาดหุ้นหลังจากที่ขึ้นมาทำจุดสูงสุดในสหรัฐอเมริกาของไทยเราก็ขึ้นมานิดนึงนะครับอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ ก็คงจะมีอัพไซด์ได้ค่อนข้างจำกัดเพราะว่าทุกคนตอนนี้ก็จะเริ่มกลับมากังวลเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยกันอีกสักครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ผมกังวลเลยไปกว่านั้นก็คือว่าการที่จะดอกเบี้ยสูงไปอย่างเงี้ยแล้วไปนานๆอีกสัก 4-5 เดือนเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจอเมริกาเองเนี่ย มันจะทนรับไม่ได้นะครับมันจะทนรับไม่ได้ช่วงแรกๆอาจจะพอรับได้แต่พอผ่านไปสักเนี่ยจนถึงสักเดือนพฤษภาคมมิถุนายนเนี่ย มันต้องอีกตั้งหลายเดือนใช่ไหมครับการบริโภคตอนนี้ถ้าเราดูตัวเลขของอเมริกาจริงๆอ่ะการบริโภคก็เริ่มชะลอแล้วนะ แล้วเราก็เห็นนะครับว่าเงินที่อัดฉีดเข้ามาก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่มีเริ่มดึงเงินออกไปเนี่ยปรากฏว่าเงินเซฟวิ่งของภาคประชาชนสหรัฐอเมริกาก็เริ่มลดลงละพูดง่ายๆคือตอนนี้ถึงแม้ว่าเงินเดือนคุณจะเพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นอัตราการว่างงานยังไม่เพิ่มขึ้นทุกคนจะมีงานทำแต่การที่มีเงินเก็บน้อยลงเนี่ยจะทำให้เขาประหยัดในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นตรงนี้ผมคิดว่าจะไปแสดงผล
ครับ
ในตัวเศรษฐกิจก็หวังว่าจะเป็น soft landing นะแต่ตลาดหุ้นน่ะเขา รับข่าวเรื่อง soft landing ไปเยอะ เพราะฉะนั้นต่อให้ soft landing จริงๆอ่ะตลาดหุ้นก็จะไม่ได้บวกมากมายนักนะครับ แต่ว่าถ้ามันมากกว่า soft landing เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันจะ react ในเชิงลบค่อนข้างเยอะ ดังนั้นช่วงนี้ลงทุนในหุ้นนะครับยังมองว่าตลาดหุ้นยังดีที่สุดตอนนี้น่าจะเป็น sideway จนถึงช่วงครึ่งปีแรก หรือ แย่ที่สุดก็น่าจะเป็นขาลงนะครับโอกาสที่จะขับขึ้นไปเป็นขาขึ้นแรงๆอ่ะผมคิดว่าเป็นไปได้ยากในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นในหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยผมคิดว่า ถ้าจะมีการเด้งกลับมาในวันสองวันนี้หลังจากที่ลงไปแรงเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ก็ยังเป็นสัญญาณของการลดพอร์ตอยู่ดีในประเทศสหรัฐ
อืม
ครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่า เราคงไม่คนนี้ลงเยอะ แต่เพราะว่าหลังจากนี้ผมคิดว่าจะลงไม่เยอะนะครับเราจะ
ค่ะ
react ตามเขาแต่ถึงจะบอกว่า 1350 ยังพอรับได้อยู่ เพราะว่า ถ้ามาดูในประเทศเรามีปัจจัยบวกส่วนตัวของเรานะ เช่นเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็งบประมาณที่จะเริ่มมีการเข้ามาเต็มเริ่มเข้ามาแล้วล่ะหลังจากที่มีการผ่านอนุมัติงบประมาณไปนะครับแล้วก็เริ่มมีการจับจ่ายหรือการลงทุนภาครัฐเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยแล้วก็มีเรื่องของการลงทุนของภาคเอกชนโดยเฉพาะรถ
ครับ
EV พวกนี้เนี่ยน่าจะกระตุ้นให้เศรษฐกิจไทยปีนี้โตไม่ต่ำกว่าปีที่แล้ว ก็ยังคงเป็นปัจจัยสนับสนุนให้หุ้นไทยเรามีdownside ยังจำกัดอยู่นะวันนี้เศรษฐกิจไทยยังพอทนได้ มันรอบนี้ผมคิดว่า 1350 นะครับน่าจะยังคงรับอยู่ แล้วก็อาศัยจังหวะเนี้ยเป็นลักษณะของการเก็งกำไรหุ้นไทยน่าจะออกในเชิงของ sideway แล้วล่ะ 1350 จนถึง 1,400 จุด จากนี้ไปจนถึงครึ่งปีแรกของปีนี้ครับ
ครับ
ค่ะ ฟังแบบนี้ก็เบาใจนะคะว่าไม่เปิด downside ลงไป เราแนะนำการลงทุนยังไงล่ะคะพี่วีต่อจากนี้ถ้าหากว่าเป็น sideway ในกรอบแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานชัดเจนมากเลยตลาดหุ้นอเมริกากลับขั้วนะครับมาเป็นหุ้นconsumer
ค่ะ <chuckles>
staple เฉยเลยจากหุ้นเทคโนโลยี
อา
แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าหุ้นเทคโนโลยีมันขึ้นได้ยากนะด้วย valuation ในปัจจุบันนี้บางทีแบบผมเห็น Nvidia 70 เท่า PE นะครับ 80 เท่าก็ เอาจริงเหรออะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ก็ยังขึ้นได้
คือผมไม่คิดว่าการซื้อที่ PE ขนาดนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับการลงทุนระยะยาวแต่แน่นอนครับระยะสั้นคนที่เล่นเขาก็เล่นต่อไป แต่พอหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีไม่ดีเนี่ยทุกคนก็จะหันมามองละ หุ้น defensive ซึ่งประเทศไทยเราอะ defensive นะครับ
อืม
มองหุ้น TU เพราะอะไรหนึ่งคือเงินบาทอ่อน แล้วก็ TU เนี่ยเป็น consumer staple นะครับขายปลาทูน่าในประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ผมว่า TU น่าสนใจ แล้วก็หุ้นกลุ่มโรงแรมนะครับก็คือตัว Centel ไม่ค่อยขึ้นแต่มิ้นเนี่ยขึ้นมาละ CENTEL เนี่ยกองอยู่ข้างล่างด้วยข่าวเรื่องของธุรกิจในยุโรปของเครือจิราธิวัฒน์นะครับ
อือฮึ
ครับ
แต่ CENTEL ไม่ได้รับผลกระทบอะไรก็ราคานี้ก็น่าสนใจนะครับ
อืม
ค่ะ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณพี่วีนะครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ